ครับเรามาดูกันที่ทางด้านของแกนนำนปชเนี่ยนะครับที่ได้ขอให้ประชาชนนั้นเลิกร่วมนะครับชุมนุมกับทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมีการตรวจพบอาวุธและก็ยาเสพติดนะครับในระหว่างการขอคืนพื้นที่ซึ่งก็ขัดแย้งกับที่เคยกล่าวอ้างนะครับว่าชุมนุมโดยสันติทางนี้ก็เชื่อแหละครับว่าหลังจากนี้ไปนายสุเทพจะต้องรับกรรมที่เคยทำไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชแถลงข่าวจากเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาหลังจากที่ทำพิธีสร้างหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกโดยถือฤกษ์วันมาฆบูชา นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชระบุว่าเนื่องในวันสำคัญสำหรับพุทธศาสนิกชน ขอส่งสารไปถึงกลุ่มอำมาตย์ให้เข้าใจแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาข้อหนึ่งคือการไม่แบ่งชั้นวรรณะซึ่งสามารถนำไปใช้ในความขัดแย้งทางการเมืองในขณะนี้ได้คือการมีสิทธิเท่าเทียมกัน ดังนั้นกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังการชุมนุมที่อ้างตัวเองว่ามีคุณธรรมจริยธรรมควรตระหนักในข้อนี้ เช่นเดียวกันกับนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ที่อ้างหลักสันติอหิงสา แต่จากการขอคืนพื้นที่แนวร่วมการชุมนุมในวันนี้กลับพบอาวุธเป็นจำนวนมากตรงข้ามกับที่กล่าวอ้าง จึงเท่ากับว่านายสุเทพและแกนนำม็อบทำผิดศีลข้อสี่คือโกหกบิดเบือนประชาชนและยังสร้างความเดือดร้อนลุกลามไม่จบสิ้น หลังจากนี้ไปจึงขอร้องให้ผู้ชุมนุมถอยออกมาไม่เข้าร่วมทำผิดกับนายสุเทพอีกและนายสุเทพก็จะต้องรับกรรมร่วมกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในคดีสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วย
เพราะฉะนั้นก็ขอให้กลับเนื้อกลับตัวเสียนะคะซึ่งก็คงยากเพราะอาจารย์ธิดาก็เชื่อว่าคนอย่างสุเทพเทือกสุบรรณนั้นกูไม่กลับแล้ว เพราะฉะนั้นขอฝากมายังมวลมหาประชาชนนายสุเทพว่า ก็ปล่อย ปล่อยคนจำนวนหนึ่งไปตามทางของเขา เช่นนายสุเทพเทือกสุบรรณนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นต้น ให้ไปรับผลกรรมโดยเข้าสู่การไต่สวนและการสอบสวนเข้าสู่ศาลเพราะผัดมาหลายทีแล้ว ควรจะให้เขาไปขึ้นศาลได้แล้วและก็คนอื่นๆกลับบ้านดีกว่าค่ะ
นายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปชได้วอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในวันพระใหญ่ขอให้ประชาชนสามารถรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไว้ให้ได้ ขอให้การชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์หมดไปและขอให้ฆาตกรที่สั่งฆ่าประชาชนได้รับการลงโทษ นายแพทย์เหวงยังหวังให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อยเพื่อเปิดสภาให้ได้ภายในวันที่ สี่ มีนาคมนี้ตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ที่กำหนดให้ต้องเปิดสภาหลังวันเลือกตั้งทั่วไปภายใน สามสิบ วัน แต่หากกกต.ยืนยันจะจัดการเลือกตั้งทดแทนในช่วงของเดือนเมษายนก็จะถือว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งประชาชนทั่วประเทศสามารถไปแจ้งความให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีกับกกต.ได้